วันนี้เรามาหาอะไรกินที่ตลาดนัดหลังอิมพีเรียลสำโรงนะคะ ร้านเยอะมาก Daddy. There are lots of shop. Where should we start? อันนี้อ่ะ Daddy curry อันนี้อะไรคะสลัด ตอนนี้เป็นช่วงสิ้นปี Now it's like end of this year, so it's really hard to find something to eat, right? โชคดีมากนะคะที่เรามาเจอตลาดหลังสำโรง ตลาดใหญ่มากเลย ก็มาหาอะไรกินตอนกลางคืนกัน
ลืมไอ้นี่ปะเนี่ย
I don't know what to choose.
กับน้ำจิ้มเนี่ย
กินอะไรดีคะ ของกินเยอะมากๆอุ้ยอันนี้
อ๋อ
looks yummy. I know, I like it. This one I buy it. I buy this. อันนี้ขายยังไงคะ
ได้เลยค่ะลูกค้าตรงนี้เลยค่ะ
How many pieces would you like?
อ๋อ five five pieces.
Five or five pieces. เอาเอาห้าชิ้นค่ะ น่ากินหมามีชอบ
โอ
โตเกีย้ว crispy โตเกียว
อ๋อ crispy Tokyo.
อ๋อ with butter อะไรนะคะ พอไหมคะห้าชิ้นอ่ะ พอเดี๋ยวลองดูก่อนค่ะ <laughs> She said, "Is that enough for five pieces?"
<laughs>
Are you sure?
It's good.
Definitely อร่อยเออชอบค่ะ
อ่า
เดี๋ยว ยังไม่ได้กินของคาวเอ้ยนี่กินของหวานก่อนเลย ชอบมาก ขอบคุณนะคะ She give one more extra for us.
อ๋อขอบคุณค่ะ
มาลองชิมกันผักชีค่ะโตเกียวกรอบอร่อยมากนะหมามีชอบนะคะ อืม
อร่อย
Five not enough จริงๆด้วยห้าชิ้นไม่พออืม
โอ้ อร่อยเนาะอืม
อร่อยมาก
อร่อยอืม
อืมอร่อยมากจริงๆ ทีลาเปีย
โอ้ทิลาเปีย
เบอร์เกอร์ as well.
อืม
อืม ลุกก็อร่อยนะ
อืม
คุณพ่อเสียสละให้มามีนะคะ Daddy sacrifice the last one for มามีอืม อร่อยมาก ชอบมาก
อืม
ผักชีตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นกัน
มามีกับ Daddy ตื่นเต้นมากค่ะ
เต้นกัน
ไปกันค่ะ ของกินเยอะมาก A lot of food ค่ะ หม่าล่า stick ค่ะ
อ๋อ
มีปลาทูด้วยนะอุ้ยแต่นี้อันนี้ egg noodles your favorite
โอ้
มามีวันนี้มามีซื้อข้าวผัดปูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินตรงนั้น เอาข้าวผัดปูหนึ่งกล่อง
อะไรอะไรนะอะไรก็
ค่ะ เย้ ได้มาแล้วค่ะ มามีได้ข้าวผัดมาแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นตาของคุณพ่อให้คุณพ่อไปหาของกินเนาะ Next is your turn ค่ะ
รู้
โอ้ อันนี้ผัดไทยค่ะ ดีชอบผัดไทยนะ เอาหนึ่งค่ะ เอาถั่วไหมคะ เอาถั่วค่ะ
ผัดไทยอ่ะ
ผัดไทย Daddy favorite ชอบ เย่ I want to eat something like a fry stuff ตรงนู้นกัน ของกินเยอะมาก อันนี้ต้มยำนะคะ Mommy wants the Chinese donut ด้วย อันนี้ buy back at home and eat in the morning
โอเคครับ
twenty บาท
โอเคครับ
ร้อยเหรอ อ่าห้าตัวสิบบาท
เอาห้าตัวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
Just five five for ten บาท
โอเค
ห้าตัวสิบบาท ถูกมาก crispy ปาท่องโก๋อร่อย เอา เย้มามีได้ปาท่องโก๋นะคะ Chinese donut นะคะสามสิบบาท มามีซื้อแบบกรอบมาด้วย เมื่อกี้จับดูแล้วมันแบบมันร้อนๆเลยอ่ะทุกคนมันเพิ่งมันเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆมามีก็เลยคิดว่าจะลองกินเลยอืมอืมอร่อยมาก อร่อยมากร้อนๆเลย อืม
โอ้ five baht 寿司ห้าบาท寿司นะโอ้
อร่อยนะ
โอ้ looks good. Oh, oyster crab. This is a papaya salad. ส้มตำ
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ น่ากินมาก มามีจะกินกุ้งแช่น้ำปลา เฮ้ย เหมือนแม่เลย เหมือนเหมือนมามีใช่ไหมเฮ้ย ใส่มามีค่ะ
กี่เดือนแล้วคะ
หกเดือนแล้วค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาป้าแหม่มนะคะ อ้าวหลับแล้ว
โอ้
หลับแล้วผักชีหลับแล้วค่ะ อืม หลับเรียบร้อยค่ะ
โอ้
เรียบร้อยแล้ว
ไปกินกัน ขอบคุณนะคะ ทำไมไม่มา Fish pork roll ว้าว ชื่อร้านหมูเฮงปั้นสด We can sit anywhere.
อ๋อ
ยูจิคะอันนี้ยูชอบเลย
อ๋อ
Grilled squid
อ๋อ
เหมือนผักชี Next time, next time. เที่ยง ตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วนะครับ นี่ครับน่ากินมากๆ อันนี้ลองชิมก่อนนะคะ อืม อร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อยแล้วก็ถูกมากๆด้วย สี่สิบห้า บาทเอง อืม คุณพ่อ ผัดไทยไหมคะ โอ้อืม
อร่อย
ผัดไทยอร่อยไหม เดี๋ยวมามีลองชิมก่อน อร่อยจริงหรือเปล่า อันนี้ผัดไทย ยี่สิบห้า บาท พอใช้ได้
ฉันเข้ามาไว้ในอ้อมกอด
อันนี้อร่อยเต้าหู้อร่อยค่ะ
Let's eat か。
Let's eat ค่ะ อิ่มมากค่ะ I still want to have like the first shop that we been before. เดี๋ยวมามีจะใช่โตเกียว
Sweet.
crispy โตเกียว เดี๋ยวจะกลับไปซื้อโตเกียวเมื่อกี้นะคะ
โอ้
เพราะว่าอิ่มแล้วแต่ว่า ยังอยากกินโตเกียวต่อค่ะ นั่นไง นั่นไงถึงแล้ว เดี๋ยวมามีจะซื้อนะคะ หนูเอาสิบชิ้น I gonna take ten this time ร้านนี้นะคะ โตเกียวนมเนยหนู <laughs> อร่อยมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก
หกสิบบาท
อืม อืม
โอ้
นี่สิบบาทซูชินะ อืม มี Christmas tree ตรงนั้นด้วย มีต้นคริสต์มาสตรงนั้นด้วย ผักผักผักชีผักชี have a good sleep มากค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้ผักชีนอนดึกแน่ๆ อร่อย
Happy New Year.
Happy New Year New Year Vlog ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครอบครัวเราขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดปีใหม่นี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เย้ผักชีตื่นพอดีเลย โอ้ ไป
<laughs>